วันนี้เราจะมาทำเนยที่ดีที่สุดในโลกกันครับทุกคน ดีที่สุดในโลกแหละ แล้วก็หอมที่สุดในโลกด้วย จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกเราก็มาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับ อุปกรณ์สำคัญที่ใช้ก็มีแค่เครื่องตีไข่ครับ เสียบเข้าไป เสียบอีกที แล้วก็สัมผัสมันอย่างนุ่มนวลและเบามือนะครับ ในคลิปนี้คือกูเบามือที่สุดแล้ว ถัดมาก็เตรียมวัตถุดิบกันครับทุกคน วัตถุดิบที่ว่าก็คือวิปครีมนั่นเองครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ เปิดฝาดูครับ โอ้ ยังไม่หมดอายุนะ ยังไม่หมดอายุนะ จากนั้นก็เตรียมภาชนะใส่วิปครีมครับ ผมใช้เป็นชามแก้วเพราะมันสวย จากนั้นเราก็เอาวิปครีมที่เราเตรียมไว้ค่อยๆเทลงไป เท เท เทลงไป ว้าว และนี่คือความนุ่มนวลที่ผมมอบให้กับวิปครีมของเราครับ นุ่มนวลไหม ได้เวลาของเครื่องตีไข่จะออกโรงแล้วครับทุกคน โอ้ชามไม่แตกใช้ได้ไม่เป็นไร เปิดเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นกันได้เลยครับ ปั่นไปแม่งก็กระเด็นไป กระเด็นเยอะเหลือเกิน เช็ดแป๊บ แล้วก็มาปั่นใหม่ครับ ปั่นไปแม่งกระเด็นหนักกว่าเดิมอีก เช็ดโต๊ะแป๊บนึง เช็ดเครื่องด้วย ก็คนมันสะอาดอะนะ อืม วิธีแก้ไม่ให้มันกระเด็นออกมาเยอะ เราก็เอาพลาสติกแรปมาแรปชามของเราไว้ แบบนี้ ได้มาแล้ว แล้วก็เอากรรไกรตัดเปิดช่องมันหน่อย ถามว่าทำไมต้องตัด เวลาจะเอาเครื่องปั่นลงไปมันจะได้ง่ายไง คิดสิ คิด คิดสิ หมายถึงกูเนี่ยคิดสิ แล้วเราก็เริ่มปั่นกันอีกรอบครับ จะสังเกตได้เลยว่ามันกระเด็นน้อยลงเยอะนะทุกคน เพราะมันกระเด็นใส่พลาสติกแรปแทนเนี่ย ว้าว หมุนไปเถอะ ตีไปหมุนไปอ่ะ มันก็ไม่กระเด็น เป็นไง จีเนียส ตีเสร็จเรียบร้อยก็ถอดพลาสติกแรปออก แล้วก็เอาไปทิ้งนะ ไม่ใช่เอาไปเช็ดตูด สกปรก ตีจนได้ไขมันเนยแยกชั้นกับน้ำแบบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อย เอาเนยไปแยกน้ำออกแป๊บ จากนั้นเราก็เตรียมน้ำเย็นใส่ภาชนะอะไรก็ได้ที่ทุกคนมีนะ ถ้าถามว่าไม่มีทำยังไง ไปซื้อสิครับ แล้วถ้าบอกไม่มีตังค์อีก ก็ไปจี้คนข้างบ้านเอาแล้วกัน อืม น้ำมันยังไม่พอ ใส่น้ำแข็งลงไปหน่อย โอ้หกว่ะ ใส่ถุงมือด้วยเพื่อความสะอาด เข้าใจนะ พอดีพี่เป็นคนสะอาดว่ะ <laughs> จากนั้นเราเอาเนยที่เราได้มาใส่น้ำเย็นและค่อยๆนวด นวด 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 แบบนี้ หกว่ะ เช็ดดิ น้ำมันขุ่นแล้วเอาไปเทออกก่อนนะ เอาน้ำเย็นมาใส่เพิ่มเข้าไปใหม่นะใช้น้ำเย็นนะใช้น้ำเย็นถ้าใครไม่มีเลิกทำไป จากนั้นก็ค่อยๆนวด นวด นวดคลึงมัน คลึงมันคลึงมัน นวดมัน แล้วก็นวดมัน ออกมาเป็นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว เตรียมกระดาษไขแล้วก็เอาเนยที่นวดแล้วมาวางแบบเบาๆ เบาแล้วล่ะ จัดรูปทรงให้ได้ตามที่ต้องการและเก็บให้เรียบร้อย ในขั้นตอนนี้ใครจะทำเป็นทรงอะไรก็ได้นะจะทำเป็นรูปตูดรูปไข่อีคืออีไตอ่า ได้หมดเลย ได้เนยเรียบร้อยนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีให้มันเซ็ตตัว และนี่คือเนยของเรา ดูความสดและความสวยนั่นสิ ว้าว อ่า และนั่นก็เป็นขั้นตอนการทำเนยธรรมดาทั่วๆไปครับทุกคน ส่วนขั้นตอนถัดไปจะเป็นขั้นตอนที่เราจะ infuse กลิ่นเข้าไปครับ การ infuse กลิ่นเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เนยของเราหอมและละมุนมากขึ้นครับทุกคน และนี่ก็คือวิธีการ infuse กลิ่นเข้าไปครับทุกคน อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือเครื่องรมควันเพิ่มความหอมนะทุกคนขาดไม่ได้เลย ไม้ที่เราใช้วันนี้เป็นไม้ฮิคอรี่นะทุกคน เพราะแม่งโคตรหอมเลยเว้ย จากนั้นเราก็ใส่ไม้ของเราลงไปในเครื่องรมควันนะ อืม ไม่ไม่ค่อยลงเลยวะ เออ ช่างแม่งแล้วกัน นำฝามาครอบเนยของเราไว้ เปิดฝา สอดท่อลมควันและจุดไฟ ร้อยควันไหลเข้าไปช้าๆ ช้าๆ อ่า และเมื่อควันเต็มห้องแล้วก็ปิดฝา ลมควันไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที และนี่ก็คือเนยที่หอมที่สุดในโลกของเรา ว้าว เอาล่ะทุกคนเราก็ได้เนยรมควันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หอมสุดๆไปเลยครับทุกคน หอมแค่ไหน ควันแม่งเต็มห้องกูเลยเนี่ย อืม แต่ถึงควันมันจะเยอะแค่ไหน มันก็โคตรหอมหวนจริงๆเลยครับทุกคน เอาล่ะทุกคนทุกคนก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ วิธีทำเนยมันง่ายนิดเดียวครับ ขอแค่ทุกคนมีวิปครีม แล้วก็มีเครื่องตีครับ เครื่องตีไข่ครับ ก็คือมีวิปครีมแล้วก็เครื่องตีไข่ครับทุกคนแค่นั้นเองครับถ้าใครไม่มีเครื่องตีไข่ก็จะใช้ตะกร้อมือตีก็ได้นะแต่ก็ มือมึงหงิกอ่ะกูบอกได้เลยว่ามือหงิกแน่นอนใช้เครื่องเฮ้อะแป๊บเดียวเสร็จไม่เกินสิบนาทีจบแล้วถ้าใครมีเมนูอะไรเด็ดๆอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์มาบอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองหาสูตรแล้วมาทำให้ทุกคนดูกันนะครับเมนูอะไรอ่ะก็ขอมาเหอะนี่ใคร พี่บอสใช้ใจทำอะไรแม่งก็ดี และสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม love like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งมาให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สไลด์โตสยาละ ยักใหญ่เนยรมควันโคตรหอมเลยพี่น้อง